อุ้ย
มาตะลิ่งดินครับ
ตะกี้มันตีผมหนึ่งอุ้ยแล้วอย่างนี้ผม อุ้ยตอนแรกผมนึกมันอ่อนนะเนี่ย
<laughs>
โอ้มันตีแบบ เราเกือบตายอ่ะโอ้เนี่ยครับอุ้ย พอรู้สึกพอเข้าแดงมันจะเก่งขึ้นไหมครับเนี่ย
โอ้โห
มันเกี่ยวหรือเปล่าครับ
ต้องหนีก่อนนะครับต้องหนีก่อนผมว่าไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
โอ้อย่างนี้สู้เราไปไม่ไหวครับเลือดเหลืออยู่300กว่า
เก็บเวลครับเก็บเวลอีกหน่อย
เก็บเวลก่อนครับเดี๋ยวเลเวลเต็มเลือดเต็มแล้วค่อยมาสู้
ทหารยืนทำอะไรครับเนี่ยมองโอ้โหไม่ช่วยกันเลย
นั่งยืนเป็นกำลังใจครับ นี่ครับ
ยืม
level up แล้วค่อยไปซ่าต่อครับ
หอกมียืมทหารก่อนได้ไหมครับเนี่ย
มันจะยืนยังไงครับมีระบบยืนของด้วยเหรอครับ <laughs> ต่อไปครับ
<laughs>
ตะกี้ไปต้องไปแก้แค้นครับยืน two hand พิกเก้นกับมันครับ
อืม โอ้โอ้ย
สู้ครับสู้ครับอู้ฟันรัวฟันรัวไม่กลัวหรอกนี่เนี่ยนี่เนี่ยฟันรัว
ร่วง โหคีไม่ติดเลยนะครับเนี่ย
ไม่หลบสักทีครับนี่ครับอุ้ยแต่รู้สึกจะชนะครับ อู้
โอ้เวล 10ครับ
โอ้โห เลเวลกระจายจนถึงกับต้องกระเด็นออกมาเลยนะครับเลเวล10เก็บของครับเก็บกดคลิกได้เลยใช่ไหมครับ
โห อ๋อใช่ครับ
โอ้
โอ้โหสุดยอด
โอ้ระบบธาตุครับมีแฝงขึ้นมา
โอ้ดาบดินนะครับเนี่ย
ครับ
เอา status หน่อยครับ
10 เลเวลครับผมรู้สึกว่าเราจำเป็นต้องมีวิทย์ คี